ออกรถใหม่ได้สาวพิมพ์เลยเนาะ
ออกรถใหม่
<laughs> ดีใจอยู่บ่นี่
ดีใจอยู่
<laughs> โอ้
อะไรยังบอกให้นั่งนะนี่
ออกรถกระบะพี่น้องเอ้ย
ถูกอันนี้
โดย ไปได้สาวพิมพ์เขานี่บ่ อ่าต้องถอดเกิบเลย
โดย
<laughs> โอเคนะพี่น้องมาต่อ อี พี สองมานี่พี่น้องเอ้ยอ่าบาเทสิพาเพิ่นไปซื้อก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แนวที่เพิ่นอยากได้อันใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ออกไปซื้ออยู่ทั้งพูเป็นเอ้ยนอกพุ่นแหละ <laughs> ถ่ายหันบ่
ไปทางนั้นเลยบ่
<laughs> ถ่ายไปพูดก็ได้พอหาสิขวมไปนะหัน
โดย
<laughs> หมุนมานี่นี่ก็ได้นี่ นี่นี่ บ่ยอกไปรถไปพุ่นย่างไปพุ่น
บ่ใหญ่
เออ <laughs> โอเคพี่น้องพาเพิ่นไปซื้อก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยไปพบไปพ่อกันอยู่พุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าแต่โห เล่นคือวัยรุ่นได้เลยนี่ <laughs> เอาขึ้นมา อ่าสิพาไปใช่เลยนี่
เอาก็ อันก็บ่ฮู้น้ำเทศแล้วซื้อหยัง
<laughs> อ่าพาเพิ่นไปซื้อก่อนพี่น้องไปพบพ่อกันอยู่พุ่นนะท่านผู้ชมเนาะโดย โอเคเนาะพี่น้องเฮาก็มาฮอดห้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยสาวพี่เพิ่นก็เข้าไปในพี่น้องเอ้ย ป๊าด <laughs> ยืนจกถุงให้กูเจ้เนาะ <laughs> ฮู้อยู่บ่สิพามาซื้อหยังมื้อนี้
บ่ฮู้
บ่ฮู้อืม สิพามาซื้อดินบล็อก
โดย
ก้อนเอาก้อนหนึงพอบ่
เอา
มีอยู่บ่บล็อกแล้วนี่
มี
มีบ่
แม่ดินบอกแม่เอาจะซื้อดินบอก
<laughs>
เอา
ว่าคือติดข่าวไปนำ
เอาก้อนหนึงเนาะ เอามาห้องก้นเตา
ดินบล็อกในเฮือนน่ะก็ม
มีบ่
ี
บ่ <laughs> เอาว่าหยอกมาเอารถเข็นได้ <laughs> โดย
ดินบล็อกน่ะก็มี
เออมาเอารถเข็น โดยใช้รถเข็นใช้ บอก ถ้าได้ราคาฮะ
เอาดินบล็อก
ให้เพิ่นไปเลือกเอา
ของเราเขาก็เห็ดแล้วก็เอา
<laughs> ปุสบายดีเจ้าของห้านเด้อ
เออสบายดี
อ่าโดย พาเพิ่นมาซื้อรถเข็นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าออกรถใหม่ได้สาวพิมพ์เลยเนาะ
ออกรถใหม่
<laughs> ดีใจอยู่บ่นี่
ดีใจอยู่
<laughs> โอ้เราสับสิเข็นแล้วบัดนี้
โดยสับสิเคน
ยามฝนตกใหม่นี่ห่วยแฮงอยู่ลิ้นตามทางเลยเด้ออยู่อยู่บ่ <laughs> เอาไปย่างไปเรื่องเอาไป
โดย
มีจะขั้นนี่
สองคัน
ป้าแต่มีกรงอันสีฟ้ากับสีแดงพี่น้องเอ้ย เอาเลือกเบิ่งดูฮะ
มาคันได้เลือกเลย
มีสองสีบ่นี่ อืม
ไม่สีแดงนี่
อืมหมักสีแดงหมักสีแดง
สีแดงบ่
โดย
โอ้ อ่ะสีแดงอันนี้จะเบิ่งเปิดเบิ่งรถตัวนี้ฮะสีหยังอันนี้
เท่ขึ้นแม่สิเข็น
<laughs> อ่า โอ้อันนี้สีนี่โอ้มันหลอดดีเนาะ
มันลอก
สีหลอดตัวนี้อ่
โดย
ที่เขาฉีดชื่อว่าเป็นยังดอก
า โดย เอาสีนั้นบ่สาวพิมพ์
เพิ่นมักสีแดงเพิ่นวะ
โดย
อืมสีแดง
หมักสีแดงขึ้นแม่สิเข็นไหม
สีถูกสีแพงก็ต้องเอาแดงก่อนเนาะ
โดย
แม่สีเข็นเพิ่นวะ
<laughs> ออกอันออกไม้ป้ายแดงเลย
โดย
<laughs> พาเพิ่นมาออกรถพี่หน่อย
ไฟแดง
อ่าล้อมันนี่เพิ่นสลับกันเนาะสีมัน ตอนนั้นบัดสีแดงมันล้อนี่เท่าไหร่นี่สาว
โดย
สองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ดรุดได้อยู่บ่ <laughs> รุดได้อยู่ติ ซื้อน้ำเรื่อยอยู่
สองเจ็ดเด้อ
ฮะ
สองเจ็ด
ถามเจ้เพิ่นบ่อ๋อไปครับเอาสาวพิมพ์มา
ขึ้นขึ้น
<laughs> ขึ้นได้ก็ถือกล้องอยู่นี่เอา
ขับมาไหม อืม
เอาก็
นี่เข็นเจ้าของห้านเพิ่นนี่
ก็พอดีแล้วเนาะ
ครับไหม
ก็พอดีแล้วพอดีก็นั่งไปเลย
เออไปไปไปอ่ะอ่ะครับเอา
นั่งไหม
ไป
อะไรไม่ยังบอกให้นั่งนะนี่
ออกรถกระบะพี่น้องเอ้ย
ถูกแล้วนี่
แต่บ่เคยขี่รถแบบนี้แล้วนะ
อ๋อ
เอาบ่เคยขี่ก็เคยอันนี้แหละ
<laughs>
เคยอันนี้แล้วบ่เคยขี่ก็ได้
โอ้พี่น้องเอ้ยคักแล้วบัดนี้เนาะ รู้ได้เท่าไรเจ๊
สองแสนหกสิบห้าไป
สองแสนหกสิบห้า
บ่เคยขี่ก็ขี่
สองแสนหกบ่ได้บ่
ใหญ่
จะขี่ก่อนนะชุ
ไปเลยหาพัน
จะขึ้นแน่ที่สุด
เออพี่น้อง
เจ้าจอยคอยตุ้ยเนาะ
<laughs> พันหนึ่งอะไรเท่าไรอยู่นี่
ห้าแสนแปด
ห้าแสนแปดห้าแสนเก้าก็บ่ได้แท้
ลวด บ่เราไม่ได้ซื้อ
ห้าแสนเก้าบ่ได้บ่
ไหลแล้วจ้ะ
คือว่าลวด
อ่า เพราะว่าเงินมันอันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ๊เขาคนหาหยังเนี่ยนี่
ปูป้าเห็ดปวก
อ๋อ
คือว่าซื้อติ๊บข่าวลงไปนำบอก
ซื้อบ่เห็ดนี่นี่ เห็ดปวกเพิ่นหลายใช่ไหมบัดสาพิมพ์
โอ้หลายได้
แม่นแม่นอ่ะ
อ้าวว่าซื้อลงไปกินเลยว่ะ
เพราะว่าคนไปซื้อเอาได้นี่
แม่น
เฮ็ดบวกหลายเด้อ
อืมโดย
ชื่อต่อบ่ไหม เค้นจะหลุดเมื่อเลยได้หลุดใหม่
<laughs> แม่นได้รถใหม่
จะหลุดมาเลยดิ
สาวสิแก้บัดนี้แก้น้ำแก้ใน
โดย
แล้วก็ไปกินเอาฟืนเจ้าฮะ
โดย
พอดีเลย
หลุดใหม่ไฟแดงฉันเนาะ
แม่น
รถหมายไฟแดงขึ้นไหม
อืม
ล้อมันบ่ได้อ่อนบ่นี่
อ่อนหมดแล้วนะ
เอาอันนี้มาคืออันนี้นี่สาวพิมพ์
โดย
นี่อันนี้มันอยากเป็นอันนี้ยามันบ่
โอ้เป็นอันนี้เนาะ
ตั้งแนวมันนี่นี่บ่สาว
แน่มันนั่นนี่บอก
มันมันแหว่งไงนะ
เด็กนี่
นี่เด่น
นี่ดิ คันนั้นก็เป็นบ่
ขนาดก็เป็นอันนี้บ่นะ
อยากเด็ก
เดี๋ยวมันสีกนะเวลาเอาเขียนไป
ไปเบิ่งดู
เอาที่ฟ้า
เอามาอีกด้วยหาคันสีฟ้า <laughs> จัดสุดใหญ่พี่น้องเอ้ยมันบ่
รถปิกอัพ ปิกอัพขั้นเก่าห่างๆบ่บ่ห่างไปแล้ว
เก่าแซ่ไหม้แล้วนี่นั่น
ไม่แล้วตัวนี้
เอฟ ซี ก็รุ่นพี่น้องว่าอ่าประเทศสิซื้อหยังเด้ว่าเนาะให้สาวพิมพ์พี่น้องเอ้ยแม่น เห็นเพิ่นอยากได้พี่น้องเอ้ยก็ยังเหลือรถถีบบัดนี้แม่นบ่สาวพิมพ์
โดย
นี่รถถีบเนาะ
ว่าเลย
อืมอันนี้เป็นสีฟ้าแม่นแม่นตัวนั้นล้อมันดีกว่า
ตัวนี้คือว่านานั้นนะ ดีกว่าเอาตัวนี้ซะเอาตัวนี้แหละ
เอาตัวนั้นบ่เอาตัวนั้นเนาะ
แล้วแต่
อืม
เอาตัวนั้นละ
จ้า
ตัวนี้แหละ
สีนี้มันสีเดียวมันก็หลอน
เพราะว่าไปซื้อนั้นซื้อนั้นเพราะว่าบ่ได้ยืมหมูนะเรา
โดย
เออ
ใช้เอาแล้วบ่นี่เอาแล้วบ่
เอาแล้ว
เอาแล้วอ๋อ
ใจใจ
โดย อ่ะขอบใจอะไรเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
โดยป้าสาวพิมพ์เฮาบัดนี้กลับ
เออจะได้อยู่น้ำอยู่ไหน
โดยยืมหมูกะมันลำบากใจ
อ่าแต่พี่น้องเอ้ยเนาะพอดีอ่าสองแสนอ่าหกสิบห้าพันพี่น้องเอ้ยป๊าดตะหลินของสูงเลยพี่น้องสาวพิมพ์นี่ <laughs> ขับดีๆได้
ครับพี่อยู่
โดยเจ้าสิเมื่อทางใดป่ะนี่
เอาเฮ็ด
เมื่อทางนี้แหละแวะลงหันบ่
โดย
อืมไปไปเดี๋ยวหาขี่ตามหลังอ่ะพันยางก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าพี่น้องเดี๋ยวประเทศสิพาพี่น้องไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮือนซานไปพุ่นแหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวประเทศขับรถก่อนพี่น้องขอหยุดคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้พี่น้องไปเลยป๊าดตะได้รถใหม่บ่รอกันจักดีพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะตามมันไปพี่น้องเอ้ยฝนก็สิตกอีกเลยพี่น้องนี่ก็ได้ป๊าดตะโอ้สบายดีเจ้
สบายดี
<laughs> เป็นเจ้เนาะแม่เนาะครับแล้วกระบะเลยเนาะ
โดย
<laughs> อ่าป้าป้าอ่า
ครับ
โดยคอยครับเด้อ
โดย
ระวังผ้าเจือกได้
คอย
<laughs> อ่าพี่น้องตอนแรกเพิ่นว่าสิเอาสีแดงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอ่าล้อมันตัวนั้นมันมันบ่ดีพี่น้องเนาะเพิ่นสลับอันนี้มาเห็นตัวนี้มันล้อมันรู้สึกว่าละเอียดกว่าพี่น้องก็เลยเอาตัวนี้เพิ่นว่าซั่นถึงสีอันน้ำก็หลอนก็อย่ามันพี่น้องเพราะว่าอ่าเพิ่นสีดสีเอาซื่อพี่น้องแต่ตัวนี้มันก็สิเป็นอ่าสีคือของน้องแดงแหละพี่น้องเนาะของพ่อน้องแดงมันเข็นแหละพี่น้องเอ้ยก็พอให้ได้อันให้เพิ่นพอได้เข็นว่าซั่นซะแบบแก้น้ำแก้ในอ่าแก้ฟืนแก้หยังแหละพี่น้องเพิ่นเพอเพิ่นบ่ได้ยืมหมู่ยืมครูเนาะแบบเพิ่นยืมคนอื่นมันก็เกรงใจนะพี่น้องโดย
ครับเมื่อก่อนเลยนะ
โดยไปได้สาวพิมพ์เข้านี่บ่
โดยครับเมื่อก่อนวะ
นี่เนาะ โดยโดย
ทำให้
อ่ะป้าป้า
ถอดไฟฟ้า
โอ้ไปได้พี่น้องอื ม เรือมันมันใกล้ได้พี่น้องพู้นเนาะภาคอันนี้ไปอีกพี่น้อง ไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ย และพี่น้องไปพบพ้อกันอยู่พุ่นต่อพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวบางทีขับรถก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยว อ่าทางมันเปื้อนพี่น้องเดี๋ยวพารถล่มอีกก็เว้นกรรมอีกแหละพี่น้องเอ้ยเนาะโดยโอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ฮะกลับมาฮอตเทือนฮอตซันที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ทางสาวพิมพ์พี่น้องเอ้ย กำลังมาพี่น้อง <laughs> ฮาเตะ เพิ่นได้รถใหม่เลยพี่น้องบัดนี้เนาะป้า โอ้เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเด้อท่านผู้ชม โอ้ <laughs> เพิ่นคือสิดีใจแหละพี่น้องเนาะได้อาของที่เพิ่นอยากได้แล้วนี่พี่น้อง วันนี้ก็ยังเหลือแต่รถถีบพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่เพิ่นยังอ่าอยากได้อยู่พี่น้องเอ้ยอ่าต้องถอดเกิบเลย
โดย
อู้
มันอย่างยาก
<laughs> โดย เสียดายแต่ทางอันนี้พี่น้องเอ้ยมันเปื้อนทางของมันในเฮือนเพิ่นนี่เนาะอ่าถ้าจอดนะเฮือนจึกโลบาทนี่
โดย โดย
<laughs> คนบ่ได้ถามบ่ว่าได้รถมาใช้
บ่
บ่บ่มีคนบ่
มีกินนี่ก็กลายมาเขามาแต่ใช้มาซื้อลอกเอ็นมา
อ๋ออืม <laughs> สิจอดใช้สาพิมพ์บัดนี้
ฮะ
บัดยามนะครับมันเด็ด
สั้นขึ้นนี่
สั้นขึ้นนี่
โดย
อืมอันบัดมันเด็ดเจ้าก็เอานั่นปกล้อมันให้เด้อจะมัน
โดยมันเถื่อกันยกขึ้นนี่เลยมันเบาๆนะ
เสีย โดยมันยกไปเพ่งนะเปล่าไอ้เนาะ
ยกขึ้นนี่เลย
<laughs> โดย อ่าแต่พี่น้อย
ซื้อลอกลอกใหม่แล้ว
โดย ลองเราใหม่ป่ะ <laughs> ไปอันเกพื้นเกหยังกับบ่ย่านแล้วบัดนี้เนาะ
โดยบ่ย่าน
ใช้ไปทางไหนอันหาพื้นน่ะ ป่าทางไหน
ผู้แรกปากอะ
ใช้
ผู้แรก
โอ้ป่านั่นนี่บ่
โดย
อืมป่าห้อมนี่นะ
โดย
ใครจะเข้าหมองได้ใช่ในมันนี่
สุขคือไปน้องคณะ
โอ้ตามข้างหน้านี่ไปเลย
โดย
อ่าโดยโดย
โอตามคณะก็ได้ยินบริเวณ
โดยมันเห็นเจ้าก็ไปหาเก็บแล้วเด้อพื้นเด้อ
โดย
เก็บมาไว้กองไว้ตารางนี่
โดย
ไว้อันดังพื้นดังไฟ
โดย
โดย พี่น้องคักบ่สะพิมพ์
ตักเดียว
คักเนาะ โลมันก็ผูกพี่น้อง สำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะ
โดย
โดย นี่พี่น้องไอ้พอได้อันไปสูบน้ำสูบหยัง มันจังอ่าบ่ได้ยืมหมู่บัดนี้
โดย
แต่ก็มีแต่ยืมของหมู่
แต่เก่าวิทยุของหมู่
ใช้ยืมของเพิ่นได้
เด้ เพื่อนทางนั้นเด้เพื่อนก่อน้
โอ โดยยืมเรื่อยอะไรก็เฮาก็เกรงใจเนาะ
เกรงใจเพิ่น
โดย อันนี้ก็ยามดอกสะพิมพ์อันนี้เพราะว่านี่สีมันอันนี้สิเด้
โดย
อันอันนั้นมันก็ลอกออกพี่น้องอันนี้เวลาใส่หันใส่นี่คือสอบเข้าอีหยัง
โดย
เข็นเข้าไปซีไปหยังก็บ่ยากบัดมีรถเข็นเลย
โดย โดย
โดย นี่
น้ำโต่งตั้งแต่วันนั้นแล้วน้ำฝน
อืมน้ำฝน
โดย
โดย
คันบ่กินน้ำฝนผัดบ่มีแล้วไปซื้อ
พี่น้อง แม่นแม่น โอ้นี่บ่น่ากินจ้ะนะ
โดย
ต้มหอยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะต้มหอยจ้ำแจ่วบ่
โดย
อืมเมนูอีกเก่าอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ นี่ เป็นพวกหอยอันเชอรี่พี่น้องต้มในมือแล้วนี่
หอย คืนนี้
คืนนี้บ่
โดย
โอ้ นี่พี่น้องหอยเพิ่นก็ ใช่สิกินข้าวกับหยังตอนเที่ยงนี่
ฮะขอกินอะไรนาน้องแดงหันดิ
กินแล้ว อ๋อโดยโดย พี่น้องเพิ่นอยู่ผู้เดียวป๊าด เมื่อยบ่
กินน้ำก่อน
<laughs> เมื่อยบ่วะคือหิวน้ำมันไกลเติมเนาะ
โดยกับบ่เมื่อยปานใดหั่นนะ
เพิ่นเจ้าสิหยังบ่แม่นบ่แม่นเล่นบ่จ๊ะ
บ่ได้แล่น
บ่เล่นบ่
ย่าง
<laughs> บ่ที่บอกกับเรามาไว้เด้อว่าซั่น <laughs> ยินว่าจะว่าเล่นเนาะ
ย่างเอา
โดยอ่า
โอ้แล่นมันก็เมื่อยแล้วเนาะ
แม่นแม่น
ย่างเอาวะ
โดย พี่น้องเอ้ยเนาะทางเพิ่นก็ได้อยู่ผู้เดียว บ่เท่ก็สงสารเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะแบบแวะมาหาเพิ่น เรื่อยอยู่พี่น้องเอ้ยทางสาวพิมพ์นี่ก็ได้ คือสิเหงาพี่น้องอยู่ผู้เดียว <laughs> เหงาบ่ไอ้พิมพ์
กับบ่เหงาปานใดนะ
บ่เหงาเพราะว่าเราเคยอยู่แล้วเนาะ
เคยอยู่แล้ว
อืม แบบกลางเวียงเว้นสิก็พุ่นแหละเพิ่นไปอ่าทางบ้านน้องดอกน้องแดงพี่น้องเอ้ย ไปนั่งลิ้นนั่งหัวพุ่นแหละเพราะอันคลายเครียดว่าซั่นซะเนาะ อยู่คนเดียวมันก็ บ่มีผู้ปากผู้เว้านำแม่นบ่
โดย
มันแบบอันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> เป็นจั่งใดไอ้พิมพ์ดีใจบ่มันได้รถเข็นแล้วมัน
ดีใจ
ดีใจเออ
เพราะว่ามันก็สบายตัวเองแน่
โดย
ว่าอยาก ไปชื่อหันชื่อนี่ผมมีแต่ยืมของหมู่เกรงใจหมู่
แม่น
ก็เลยอยากยืมของน้องแดงกับบ่หารหั่นนะ
อืมอย่าเพิ่นบ่ให้ว่าซั่นซะ
บ่หารก็ยันเพิ่นบ่ให้อีก
โดย
กับปานนั้น
บัดนี้มีของตัวเองแล้วก็สบายบัดนี้เนาะ
บัดวันเพก็แป้งให้เพิ่นอีก
แม่น
ของตัวเองเลยแค่แน่วะ
โดย
ก็ประหยัดสุกนี่
แม่นมีแต่อันอันนั้นเอาประหยัดเอาเด้อ
โดย
ซื้อให้แล้วบัดนี้ อ่าอันแม่นหยังน้ออันบ่ต้องเอาแบบไปให้คนอื่นยืมเด้อ
โดย โดย
มันเกแนวหนักอิหยังมันสิหักของเจ้า
โดยโดย
คันยืมสุกด้ามนิดด้ามหน่อยได้อยู่ว่าซี้เด้อ
โดย โดย
เกแนวเบาแนวหยัง
โดย
เกอันพวก แกะบ่หรือว่าหยังประมาณน้ำมันได้อยู่
โดย
บอกเพิ่น
โดย
เพราะว่าข้อยก็แพงบ่มีว่าซี้อันนี้ก็เพิ่นซื้อให้ว่าซี้เด้อ
โดย โดย
โดยอ่าบัดนี้เราก็สิให้เจ้าขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยเพิ่นอยู่ทางอ่าประเทศไทยพู้นแหละเนาะโดยเพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้ทางประเทศพี่น้อยเมื่อคืนนี้ เพิ่นว่าซื้อให้สาวพิมพ์พี่น้อยเพิ่นเห็นเพิ่นเพิ่นเห็นในคลิปนั่นแหละพี่น้องเอิ้นเนาะก็เลยอั่นเกิดอ่าความตนสงสารพี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นว่าอยากได้รถเข็นยู่น้ำยู่ในยู่หยังนะพี่น้องมันเป็นสิ่งจำเป็นแม่นบ่สาวพิมพ์
โดย
โดยและมื้อนี้ก็ได้ซื้อให้ทางสาวพิมพ์หั้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็ให้เอื้อยพิมพ์ขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยเพิ่นอยู่ประเทศไทยหั้นเด้อ
ขอบคุณขอบคุณเด้อ ทั้งเอื้อยอยู่ประเทศไทย
โดย
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สมความมุ่งมั่นปรารถนา เอื้อยให้มาในมื้อนี้ ขอให้กลับคืนพาเอื้อยร้อยเท่าพันเท่า ขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อ ไปใส่มาใส่ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อ อย่าเอื้อยใหญ่ใจดีทั้งหลาย สาธุ
โดยเนาะพี่น้องทั้งเอื้อยเพิ่นก็เว้าบ่เป็นปานใดเนาะเอื้อยเนาะ แบบมัน <laughs> ดีใจซั่นๆเนาะ
ดีใจ
โดยอ่าแบบเกอะๆกะๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> โดย
โดยโอเคเจ้บัดนี้เราขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยสบายดี
สบายด
โดีย โดยเนาะอ่าบาวเท่ก็ได้ซื้อให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ดีมุกดีใจหลายหลายไปพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ่าก่อนอื่นบ่าวเท่ขอขอบบุญขอบคุณทั้งพี่อ่าเพิ่นอยู่ทางประเทศไทยหลายๆเด้อที่ไว้เนื้อเชื่อใจบ่าวเท่เนาะให้บ่าวเท่เป็นสะพานบุญให้อ่าบ่าวเท่ก็ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังคำมุ่งมั่นปรารถนาบ่ว่าเจ้าสิเฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ราบให้รื่นไปมื้อหน้า คิดเงินขอได้เงินคิดทองขอให้ทองเด้อเนาะอ่าขอให้เฮงปังๆร่ำๆรวยๆเด้อเอื้อยเด้อเนาะเอื้อยให้มาในมื้อนี้ขอให้กลับมาเอื้อยร้อยเท่าพันเท่าเด้อเอื้อยเด้อเนาะโดยไปไสมาไสขอให้ตลอดปลอดภัยสาธุเนาะโดยโอเคเนาะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวเท่ก็สิขอจบคลิปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าบ่าวเท่ก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวเท่คลิปต่อไปเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวเท่ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี